สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ iCareUPhone TV นะครับผมก็วันนี้แอดมินทีไม่ได้มาด้วยนะฮะเราก็มาถ่ายทำกันที่ มิวเซียมสยามนะครับผมซึ่งก็บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นดีนะครับวันนี้นะฮะผมแอดมินวีเนี่ยจะมานำเสนอตัว Nokia 2 นะครับมือถือที่เพียงพอและพอเพียงสำหรับทุกคนนะครับ เนื่องจากว่าตัว Nokia 2 เนี่ยเป็นตัว โทรศัพท์ที่สมาร์ทโฟนที่รุ่นเล็กสุดของโนเกียณตอนนี้แล้วนะครับสเปคเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าสูงส่งอะไรนะฮะแต่ว่ามันมีจุดดีและจุดเด่นของตัวมันเองนะฮะอยู่ใน ตัวนี้ นั่นเองเดี๋ยวผมจะมา ทำรีวิวให้ทุกท่านดูนะครับว่าการใช้งานหรือว่าการ ทำงานทั่วไปของมันเนี่ยจะดีเพียงพอหรือไม่นะครับผมเรามาดูกันเลย
เอาละครับนี่คือตัว Nokia 2 นะฮะตัว Android รุ่นเล็กสุดจากโนเกียที่เพิ่งออกมาเลยนะครับผมด้วยความที่สเปคมันเป็นรุ่นเล็กสุดนะฮะแล้วก็ด้วยราคาเพียงแค่ 3,490 บาทนะฮะ 3,000 ต้นๆนั่นเองทุกๆคนก็คงจะคิดว่าเอ๊ะแล้วสเปคมันเนี่ย มันจะพอเล่นอะไรได้บ้างใช้งานเป็นยังไงดีไหมรวดเร็วพอเพียงหรือเปล่า นะฮะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันอ่ะตอนแรกเปิด เครื่องก่อนเลย แล้วก็รอแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องนะฮะตัว Nokia 2 เนี่ยมันแถมอะไรมาให้บ้าง ก็มีคู่มือ นะฮะ คู่มือแล้วก็ตัว ที่ชาร์จนะฮะที่ชาร์จเนี่ยจะเป็นแบบ5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ แล้วก็ตัวสาย Data นะฮะ สาย Data แล้วก็ตัวหูฟัง นะครับผม หูฟังอย่างนี้ แบบนี้ ซึ่งหูฟังเนี่ย ก็ต้องเอาไว้เสียบ เพื่อที่จะฟังวิทยุ FM ด้วยนะครับผม เราก็จะได้ยินเสียงเปิดตัวที่คุ้นเคย ของตัวโนเกียนะครับ เอาละ อ่ะมาดู โนเกีย 2 นะฮะ นี่นะครับนี่ก็เป็นแอปที่ผมก็ลงไว้ใช้งานนะฮะทั่วๆไปประมาณนี้ ก็คิดว่าคือทั่วๆไปเขาก็ใช้เล่นเกมนิดหน่อยเล่นเฟซเล่นไลน์บ้างอะไรเงี้ยนะฮะที่แบบไม่ได้แบบพวกเขาเรียกว่าadvance นะฮะเอาไว้เล่นแบบอะไรหนักๆก็คือตัวนี้เนี่ย ด้วยราคาที่แค่ 3,000 ต้นๆนะฮะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่า รอบๆตัวเครื่องแล้วก็ตัวสเปคมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ด้านบนเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นกล้องหน้า 5 ล้านนะครับผม แล้วก็ลำโพงสนทนาตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัวโนเกียนะโลโก้โนเกียหน้าจอนะฮะเป็นแบบ 5 นิ้วนะครับผมความละเอียดแบบ HD นะฮะเป็นแบบ LTPS IPS นะครับผมซึ่งเป็นจอแบบประหยัดแบตนั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัวปุ่ม Navi Key นะฮะก็อยู่ข้างล่างในจอนี้เลยนะครับก็คือปุ่ม Back ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Recent App นะครับ ด้านล่างก็จะมีพอร์ตชาร์จเป็นแบบ Micro USB 2.0 นะฮะแล้วก็ไมค์สนทนา ตัวสายเสาสัญญาณเนี่ยก็จะพาดอยู่ตรงนี้นะฮะดูไม่เกะกะด้านหลังดีนะฮะ ด้านบนนะครับก็มีตัวที่เสียบแจ็ค 3.5 นะฮะแล้วก็มีไมค์ตัดเสียงอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเสาสัญญาณพาดบนล่างเลยนะครับ ด้านข้างนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม power นะฮะแล้วก็ปุ่มปรับเสียงตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้เรียบๆไม่มีอะไรนะครับนี่มาดูด้านหลัง ด้านหลังนะฮะก็จะมีกล้อง 8 ล้าน auto focus อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัวแฟลช นะแล้วก็มีโลโก้โนเกียนะฮะพิมพ์ต่ำลงไป ลำโพงอยู่ตรงนี้นะฮะลำโพงก็ให้เสียงที่ดังชัดเจนใสดีนะฮะมีปุ่มตรงนี้นิดนึงเพื่อเวลาวางลงไปบนพื้นแล้วเนี่ยเสียงจะไม่หายไปมากนะฮะก็ยังดังชัดเจนอยู่ ทีนี้หลายคนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะแล้วจะใส่ซิมยังไง คือเพราะว่าตัวโนเกีย 2 เนี่ยมันสามารถที่จะแกะฝาหลังได้ นะฮะแกะมา เราก็จะเห็นแบตเตอรี่ซึ่งเราแกะออกมาไม่ได้นะฮะแบตเตอรี่เนี่ยก็มีความจุ 4,100 มิลลิแอมป์เลยซึ่งก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของตัวโนเกีย 2 ฮะที่จะทำให้มันสามารถใช้งานได้อึดนะฮะใช้งานได้นาน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องซิม1นะฮะตัวนี้เป็นช่องใส่ซิม2อยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็ใส่เมมนะฮะแยกกันไปนั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะใส่ ซิม2อันแล้วก็ Memory Card ได้พร้อมกันนะฮะแถมซิม1กับซิม2เนี่ยก็ยังรองรับนะครับผมรองรับ Full Netcom 3.0 ด้วยซึ่งก็คือว่าคุณจะสามารถที่จะ Standby 4G กับ 3G ได้พร้อมกันเลยนะครับผม ตัว CPU ของ Nokia 2 ตัวนี้เนี่ยก็คือ Snapdragon 212 นะฮะซึ่งเป็นแบบ Quad Core นะฮะความเร็ว 1.3 GHz นะครับผมตัว GPU นะฮะ GPU เนี่ยก็เป็น Adreno 304 ครับผมก็พอเล่นเกมแบบเบาๆได้นะ แล้วก็ตัว RAM ที่ให้มาเนี่ยก็คือ1 GB นะฮะตัว ROM เนี่ยอยู่ที่8 GB นะครับผมซึ่งก็น้อยไปนิดนึงแต่เราจะใช้ Memory Card เนี่ยเสียบเพื่อให้สามารถรองรับใส่แอปเพิ่มเติมได้บางแอปนะฮะไม่ได้ทุกแอปหรอก นะครับผมก็ทำให้เนี่ยผมก็ใส่พวกนี้ลงไปนะครับก็ทำให้เล่นได้ มากขึ้นเรียกว่าถ้าใช้งานทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะฮะใช้เป็นเครื่องสำรองหรือใช้งานทั่วๆไปจริงๆแบบว่าไม่ได้เน้นแบบเล่นเกมโหดๆหนักๆนะฮะผมถือว่า ทำได้นะฮะทำได้เดี๋ยวเรามาดูว่ามันทำได้ดีระดับไหนละกัน นะครับ interface นะฮะของทาง Nokia 2 เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นะคือมันเป็น Pure Android นี่ก็คือด้านหน้าก็จะมีไอคอนอยู่นี้เป็นบน Home แล้วก็ เลื่อนขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็น App Tray นะฮะอยู่ข้างในนี้อะไรที่ใช้บ่อยๆ หรือแนะนำเนี่ยก็จะอยู่ข้างบนสุด นะฮะก็จะมีอยู่บนสุดนี้เลย รูดลงมา เลื่อนเมนูขึ้นเอาตรงนี้นะฮะ ไม่มีปุ่มเลื่อนเมนูเพราะเราต้องเลื่อนขึ้นเอง นะฮะการทำงานของมันก็ อย่างว่านะฮะคือ Snapdragon ผมว่าการทำงานทั่วไปเนี่ยลื่นไหลดีอยู่แล้ว นะครับ การตั้งค่า ลื่นนะฮะลื่นแน่นอน ตัว ระบบ Android นะครับผม ก็เป็น 7.1.1 ซึ่งทางโนเกียเคลมมาว่าเขาจะอัปเกรดเป็น 8 ให้ด้วยนะครับ แต่อาจจะเป็นแบบรุ่นโกนะที่เป็นแบบรุ่นเบาๆหน่อย นะครับผม นะฮะการทำงานทั่วไปก็จะมีพวกแบบแอปของ Google อยู่แล้ว แล้วก็ แอปของทางโนเกียแทบจะไม่มีนะฮะทำให้เครื่องเบา แล้วก็มีวิทยุ FM ด้วยนะครับวิทยุ FM เผื่อใครเอามาใช้ฟังข่าวนะ หรือว่าฟังหุ้นฟังอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ทีนี้มาดูการใช้งานทั่วไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างสมมติผมเปิด Facebook ขึ้นมา เนื่องจากว่าแรมมันมีแค่1จิกนะฮะ ก็อาจจะต้องรอโหลดแป๊บหนึ่ง นะครับผม รอโหลดแป๊บหนึ่ง แต่ผมคิดว่าพอเวลามันโหลดเสร็จแล้วเนี่ยพอมันโหลดไปหมดแล้วเนี่ย มันจะเริ่มลื่นฮะ รอแป๊บหนึ่งอยู่ในช่วงโหลดอยู่ นะครับ พอมันโหลดไปได้สักพักเนี่ย เอาละลื่นละ อย่างว่า Snapdragon นะฮะ ผมว่ามันเชื่อถือได้ฮะ การทำงานของมันค่อนข้างที่จะประมวลผลได้โอเค มีมาตรฐาน เนี่ย พอมันโหลดแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มทำงานลื่นละ เห็นไหมฮะ ถ้าคนเอาไปเล่นเฟซก็ดูได้ครับ อยากจะ ดูอะไรนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์ซะหน่อยเป็นยังไง ก็ความเร็วประมาณนี้นะครับผม คือถ้าได้โหลดเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเร็ว นะฮะ แต่ถ้าแบบ ตอนแรกๆเลยเนี่ยเวลามันสลับแอปเนี่ย อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งเนี่ย เหมือนมันต้องเรียกแอปใหม่ นะฮะ แต่พอโหลดขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็ใช้ได้ครับ ลื่นแล้วฮะ การทำงานของมันโอเคเลย นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นดูรูป นะฮะ เข้ามาดูรูป ยังไง นี่ก็ถ่ายมาจากตัวโนเกียนี่แหละฮะ หลายซีนหน่อย <laughs> นะฮะดูรูปก็โอเค ควันดำเยอะ รถเมล์ไทย <laughs> รถเสียนะฮะ อ่ะ ทีนี้ นี่คือการทำงานทั่วไปนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเข้าไปใช้งานแล้วก็จะหน่วงนิดนึงตอนเวลาเปิดแอปนะฮะแต่ว่าพอเปิดทำงานแล้วก็โอเคเลย นะฮะอ่ะดู YouTube เป็นไงล่ะ แต่เสียงผมว่าลำโพงมันดัง เป็นแบบ HD ด้วยนะฮะสีสันก็โอเคเลย ฮะ ก็ถือว่าไปดูพวก YouTube หรืออะไรก็โอเคอยู่นะฮะเนี่ยในราคา 3,000 ต้นๆนะครับผม ทีนี้ถ้าดูเว็บล่ะ เข้ามา โหลดละ เนี่ยฮะ อย่างว่าอย่างที่บอกฮะแรมน้อยก็รอมันโหลดนิดนึง พอโหลดเสร็จมันก็ ลื่นขึ้นนะฮะลื่นขึ้น รอโหลดหน่อยนึง ทีนี้ มันมีตัว เนื่องจากว่ามันเป็น Android 7.1.1 แหมแม้ราคานี้ก็ยังให้มานะครับเราก็สามารถที่จะนะครับ ทำนี้ได้ เล่น2จอ อ่ะ เอาเข้าไป นะฮะ แรมน้อยก็ยังจะมาเล่น2จออีกเฮ้ย อยากจะดูรูป อ่ะเหมือนแบบเฮ้ยเราเปิดดูรูปแล้วก็ ดูเว็บไปด้วย ประมาณนี้นะครับก็ ยังคำนวณได้นะฮะยังคำนวณได้2จอก็ได้เอาเข้าไปรุ่นเล็กนะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกล้องนะฮะว่าแล้วกล้องล่ะ ถ้าตัวนี้กล้องจะเป็นยังไงบ้างนะฮะลองไปดูกันครับ
เอาละครับนี่คือในส่วนของเมนูกล้องของ Nokia 2 นะครับผมตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะปรับเป็นส่วนของ Touch Up ก็คือปรับเหมือนกับหน้าเนียนนั่นเองนะฮะแล้วก็ปรับถ่ายพาโนรามาได้นะฮะถ่ายแล้วก็เอียงไปนะครับผม แล้วก็ในส่วนของข้างบนนี้ก็จะมีสลับกล้องหน้าหลังนะฮะแล้วก็ปรับตั้งเวลาถ่ายได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ HDR ปรับ auto ก็ได้หรือเปิด HDR ตลอดเลยก็ได้นะฮะหรือว่าจะปิดก็ได้นะฮะแล้วก็ปรับของในส่วนของแสงนะฮะปรับแสง auto ปรับแสงตรงนี้นะฮะ แล้วก็การถ่ายของมันเนี่ยเร็วครับคือกดโฟกัสแล้วก็ถ่ายเลยนะฮะโฟกัสเร็วด้วย หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราเข้าโหมดกล้องนะฮะหรือแบบปุ๊บๆไปเนี่ยพอมาปุ๊บมันก็จะปรับโฟกัสอัตโนมัติของมันอยู่แล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายเลยนะฮะ ในส่วนของ กล้องวิดีโอนะฮะเราก็ยังปรับเป็น slow ได้ด้วยนะฮะ slow แล้วก็ความเร่งความเร็ว 2x 3x ได้ จะ slow ได้ก็ต่อเมื่อเราต้องปรับนะฮะค่าความละเอียดของวิดีโอเนี่ยเป็น 480p ก่อนนะฮะการถ่ายวิดีโอของตัว Nokia 2 เนี่ยจะถ่ายได้ที่ 720p นะครับผมสูงสุดเลยทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะฮะกล้องหลังก็ปรับ 480p แล้วก็ถ่ายวิดีโอ slow ได้ด้วยนะครับผมกล้องหน้าก็ทำได้เช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูกล้องหน้านะฮะ กล้องหน้าตอนนี้คือเป็นอัตโนมัตินะฮะมันจะพยายามปรับแสงของเราเนี่ยให้อัตโนมัติเลย ก็คือแม้ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะย้อนแสงหน่อยแต่ถ้าเป็นแบบ manual เองมันจะไม่ปรับให้นะฮะถ้าปรับตั้งค่าเองมันจะไม่ปรับให้เลย แต่เดี๋ยวผมจะปรับ manual ให้ดูว่ามันมีปรับตั้งค่าอะไรบ้างนะครับผม ทีนี้เรามาดูการตั้งค่านะฮะตั้งค่าของตัว โนเกียข้างในเนี่ยจิ้มตรงนี้นะฮะก็จะมีการตั้งค่าเกิดขึ้น ก็มีปรับเข็มทิศ ปรับระดับนะฮะเป็นแบบเส้นปรับระดับว่าเราเอียงเครื่องมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีเส้นแนวอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเปิดไปเลย ดูว่ามันมีอะไรโผล่มาบ้าง แล้วก็การตั้งค่าเนี่ยเมื่อกี้เราตั้งเป็นอัตโนมัติ ถ้าเราปรับเองเนี่ยมันก็จะ ให้มีพวก EV พวก white balance ขึ้นมาให้ แล้วก็เปิดลายน้ำได้นะฮะอยากเลือกลายน้ำได้ เปิดเสียงชัตเตอร์ได้นะฮะปุ่มปรับระดับเสียงเนี่ยจะให้เป็นซูมหรือว่าเป็นถ่ายรูปเลือกได้นะฮะตัวเลื่อนการซูมแบบอัตโนมัติ หรือว่าแสดงเสมอ เปิดแสดงไปก่อนเมื่อกี้มันไม่แสดงใช่ไหมฮะ แล้วก็ track GPS เข้าไปได้นะฮะแล้วก็สำคัญเลยคือในส่วนของความละเอียด ในความละเอียดเนี่ยก็จะตั้งเป็น 8 ล้านอัตราส่วนเท่าไหร่ 16 ล้าน อัตราส่วนเท่าไหร่นะฮะเอา16 ล้านไม่มีนะฮะคือ 16:9 นะฮะตั้งเป็นกี่ล้านได้เท่าไหร่ แล้วก็กล้องหน้าก็ตั้งได้สูงสุด 5 ล้านนะฮะ แล้วก็วิดีโอนะฮะเป็น HD สูงสุดนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมนี่คือการตั้งค่านะฮะของการถ่ายรูปนี่เมื่อกี้เปิดไว้สุดเลย ก็มีการอะไรเกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเห็นไหมฮะ ก็ปรับวัดแสงได้นะฮะปรับในส่วนของ white balance ได้นะฮะแล้วก็ปรับในส่วนของ EV ได้นะฮะอันนี้นี่คือในส่วนของกล้องหน้าเนาะถ้าเป็นในส่วนของกล้องหลังเนี่ยมันจะมีเพิ่มมาอีกเมนูหนึ่ง นะฮะ มีทิศทางเต็มเลย ในส่วนกล้องหลังเนี่ยมันจะมีเรื่องของปรับ auto แล้วก็ Infinity ไม่จำกัดหรือว่าปรับ macro ได้ด้วยนะฮะนี่คือในส่วนของกล้องหลังที่เป็นแบบ เขาเรียกว่า manual นะฮะEV ก็ปรับได้เช่นเดียวกัน นะครับผมวัดแสงเหมือนกันนะฮะนี่คือปรับแบบ manual นี่คือกดโหมดซูมนะฮะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยแถบนี้ไม่ขึ้น เพราะว่าเราจะไปปิดในส่วนนั้น แต่ว่าเราสามารถที่จะ ซูมได้โดยใช้อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ขยาย นะครับผม จีบนิ้วเอานะครับ ขยายซูมเอา ซึ่งก็ซูมได้วิธีนี้นะครับ นี่คือโหมดการทำงานกล้องนะฮะของตัว Nokia 2 นะฮะ ซึ่งก็ค่อนข้างถ่ายเร็วและสวยดีเหมือนกันนะครับผม
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกับตัวเกม ROV นะครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ ฮิตในปัจจุบันพอสมควรนะฮะ ทีนี้เราดูการตั้งค่าที่ใช้ก่อน อย่างว่าด้วยความว่ามันเป็นสเปคแบบต่ำสุดนะเนาะ ก็ปรับตั้งค่าประมาณนี้เนาะ ปรับเป็นภาพ HD เนื่องจากจอมัน HD การผมก็ เอาเป็นต่ำสุดเลยแล้วกัน ดูดิว่ามันพอไหวไหม เอาเป็น Assembly Class นะครับ เอามาลุยกันเลยตรงๆ แล้วก็ไม่ไปรบกวนใครฮะ เล่นกับบอทเอา ไป ลองดูซิ ก็ตอนนี้ก็อาจจะโหลดนานนิดนึงนะฮะ CPU เล็กเนาะ ลุยดูซิ เป็นอย่างไรอย่างไร FPS ก็ 30 อยู่นะฮะตอนนี้ ก็ ยังไม่ปะทะกันฮะ ลื่นไหลอยู่ มาแล้ว ตัว FPS ก็ 30 ตลอดเหมือนกันนะฮะ นิ่งดีทีเดียว ลดมา 29 บ้างแล้ว ห่างมา เน้นระยะไกลครับ โอ้ใส่ skill กันไม่ยั้งก็ยังลื่นอยู่นะฮะ อ่ะ คือ Cookie Run Oven Bake นะฮะว่ามันจะพอลื่นไหลไหม เดี๋ยวปรับเสียงหน่อยดังกันไปละ โอเค พอได้ละ มา ลุย ก็ลื่นใช้ได้ครับไม่ค่อยกระตุกนะฮะ แล้วนี่ก็ไม่ได้ปรับต่ำสุดด้วยอย่างถ้าเป็นโนเกีย 3เนี่ยผมยังต้องปรับต่ำสุดนะฮะไม่งั้นมันจะกระตุก แต่ตัวนี้เนี่ยโนเกีย 2ผมว่าทำได้ดีกว่านิดนึงตรงที่ว่า มันลื่นแล้วก็หน้าจอมันไม่ทัชเด้งด้วยนะฮะบางทีโนเกีย 3ถ้าทัชไปแล้วมัน มีปัญหา error touch อะไรเงี้ย ตอนโหลดเข้าก็อาจจะนานนิดนึงนะฮะแต่ว่าพอมันเข้ามาแล้วเนี่ยก็เล่นลื่นฮะโอเคเลย คือถ้าไม่ติดว่าแรมมันน้อยไป1จิกเนี่ยผมว่าตัวนี้อาจจะดีกว่าโนเกีย 3ด้วยซ้ำนะฮะ เอาล่ะมาลองเกมฮิตอีกเกมนะฮะว่าเกมพวกประเภทรันๆจะเป็นไงบ้าง ก็ลื่นไหลไปเรื่อยๆดีนะฮะ อย่างที่บอกครับพอ มันโหลดขึ้นมาแล้วเนี่ยลื่นฮะ อ้าว <laughs> ดูเพลิน ละครับก็ถือว่าเล่นได้ลื่นไหลฮะสำหรับเกมแบบนี้นะฮะ เอาละลุย ติดนะฮะบิดฝั่งนี้นะฮะ โหได้ feel มอไซค์เหมือนกันนะ เฮ้ย โอ้โหเอามอไซค์ไปชนะรถยนต์เป็นไปได้ <laughs> เอาละครับมาดูเซ็นเซอร์นะฮะว่า Nokia 2 ให้มาบ้างนะฮะก็มีทั่วไปยกเว้น gyro เนาะ ก็รุ่นเล็กสุดอะเนาะไม่แถม gyro มาให้ก็จะเล่นพวกเกี่ยวกับพวก AR หรือว่า VR ไม่ได้นะฮะแต่ว่าถ้าเล่นเกมทั่วไปเนี่ยถือว่าเล่นได้สบายๆทุกเกมอยู่แล้วนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเรามาลอง test ดูว่ามันจับสัญญาณ GPS บอกตำแหน่งเร็วไหมนะฮะ ประมาณนี้นะฮะอยู่แถวตรงสี่แยกพอดี นะครับก็จับได้นะฮะ แต่จริงๆมันจะต้องใช้เวลานิดนึงซึ่งก็ไม่ค่อยจะเร็วมากนะ ก็ประมาณนี้นะครับ
เอาละครับหลังจากที่ทุกท่านได้ดูการรีวิวไปแล้วนะครับการใช้งานทั่วไปเนี่ยผมก็สรุปนะฮะว่า ถ้า เอาไปใช้แบบว่าเล่นโซเชียลนะฮะหรือว่าเล่นเกมเล็กๆน้อยๆเนี่ยโนเกีย 2 เอาอยู่นะฮะด้วยความที่เป็นมีข้อดีของมันก็คือว่าแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์นะฮะอึดมากแล้วก็ เรื่องการโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็เป็นเอกลักษณ์ของโนเกียอยู่แล้วคือสัญญาณดีเสียงคุยดังอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยรอบๆเนี่ยแม้ว่าจะราคาแค่ 3,490 บาทแต่ว่ามันเป็นโลหะนะฮะขอบซึ่งก็มีความแข็งแรงแล้วก็ยังรองรับตัว 3G 4G พร้อมกันนะฮะในการ standby 2 ซิมได้เลยแล้วก็แยก Memory Card ให้อีกต่างหากซึ่งผมมองว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยตัวนี้เอาอยู่อยู่แล้วนะฮะสบายสบายชิวๆนะฮะเหมาะกับผู้ที่แบบว่าเน้นเรื่องแบตเตอรี่อึดนะฮะใช้งานทั้งวันติดต่อโซเชียลอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่า Memory มันอาจจะมีแค่1จิกก็อาจจะมีการสลับ แอปที่ช้าไปนิดนึงนะฮะแต่ว่า ซอฟต์แวร์หรือว่าเฟิร์มแวร์ของโนเกียเนี่ยมันทำมาได้ลื่นนะฮะ เป็น Android 7.1.1 ด้วย แล้วก็มีการอัปเกรดเป็น 8 ได้ในอนาคตนะฮะโนเกียเขายืนยันมาว่าอย่างนั้น นะฮะ ซึ่งด้วยความที่มีข้อดีประมาณนี้ แล้วด้วยความที่จอสวยด้วยเนี่ย เพราะว่าคือว่าใน rate ราคานี้เนี่ยผมว่าจอมันค่อนข้างที่จะสวยนะฮะ ดูกลางแดดก็ชัดเจนนะฮะ ด้วยความที่แบบว่าโนเกียนะมันเขาเน้นด้านนี้อยู่แล้ว ถ้าใครคิดว่า ใช้งานทั่วไปประมาณนี้เนี่ยก็ขอแนะนำนะฮะตัวนี้ครับผมโนเกีย 2 ครับผม ถ้าใครดูแล้วชอบใจยังไงนะฮะก็รบกวนกด subscribe แล้วก็ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ